เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin ใหม่ของเดกต้านะครับนั่นก็คือ White Tiger นี่เองหรือว่าเป็นแบบอารมณ์ประมาณเสือสาวสีขาวอะไรประมาณนี้นี่ครับผม นี่มาแล้วนะครับ รู้สึกว่าเลื่อยเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นแบบเสือสีขาวนะ คือเลื่อยเนี่ยมันเท่มากเลยนะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่า skin นี้เนี่ยเอฟเฟกต์มันจะไม่เปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยนแค่โมเดลตัวละครนั่นเองนะครับผมคือนานๆทีเด็กต้าก็จะมีแบบว่า skin มาเนาะ นี่ผมเปลี่ยนเป็นล็อกชิลนะครับแล้วก็เป็นเกาะเด้งเลือดนะจากนั้น เป็น
Just say the word and I'll be there.
หมัด เฮอร์คิวลิสนะครับผมแล้วก็เป็นเกาะเกิดนะครับคือเป็นชิ้นที่แบบว่าตายยากนั่นเองนะครับผม เขาบอกว่า FC พิกิต <laughs> จำเชื่อดีลองได้นะครับ ID นี้เนี่ยเอาจริงมันเล่นหลายคนนะไม่ใช่ว่าแบบว่าผมคนเดียวนะครับบางทีทักไปผมก็อาจจะไม่ใช่ผมเล่นนะครับผม มา ก็เกมนี้เดี๋ยวของ roam เนี่ยอาจจะออกเป็น เปิดตาถ้าลิงเก่งนะแต่ถ้าลิงไม่เก่งเนี่ยอาจจะออกเป็นโล่แทนนะครับออกมาสลับ
Traveled for so long. When will I?
item roam กดโล่2ทีอะไรประมาณนี้นะแล้วก็กด ulti อีกทีนึงเป็น combo นรกนะครับผมที่แบบว่าตายโคตรยากนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเรา มาช่วย ป่าฟาร์มก่อนนะครับผม
What's a home? I never had one.
รอเลเวล4นะครับเกมนี้ รอเล่นกับ Wonder Woman รอเล่นกับลอเรียลนะเพราะว่าตัวเรามันไม่มี CC นะครับเราต้องพึ่งแบบพึ่ง slow ลอเรียลพึ่ง stun ของ Wonder Woman นะ แต่เดี๋ยวผมก็จะเล่นแบบว่า วิ่งเข้าไปรับตีน <laughs> ยังไม่สีนะครับยังบู๊ไม่ได้นะครับผม ถ้ายังไม่สีนี่ เล่นเด็กต้าห้ามสดนะครับ
Who needs friends to have fun?
เรามีฮิวเพื่อนเรามีฮิว
An enemy has been defeated.
สวยครับ นี่เราฮิวให้ ลำคาป้อมไปเลย เราเล่นกับ Wonder Woman นะครับ เอาจริง meta เนี่ยเด็กต้าก็ไม่ได้เก่งมากมายนะครับผมคือเด็กต้าเนี่ย ตัวละครมันเหมือนดีนะแต่แบบมันไม่มี CC เลยนะครับนี่คือข้อเสียอันใหญ่หลวงนะครับผม
From now on, your life is my life.
คือแบบมันไม่มี CC จริงๆอ่ะเป็นตัวละครที่แบบพึ่งการตีธรรมดาเยอะมากนะครับ คืออย่างน้อยต้องแบบได้ตีธรรมดาไงแต่แบบ CC มันไม่มีเลยนะครับผม มันเลยแบบว่าอาจจะทำให้แบบเล่นยากนะใน meta นี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาไหมลิงเข้าไหมเข้าไหม ตรงกลาง ยังไงเราเลเวล4แล้วนะครับ Wonder Woman บอกรวมกลุ่มมา เดี๋ยวผมลุยให้ Wonder ผมลุยให้ มาเดโอ้โหมันลุยแล้วครับผมมา ulti กดเลือดเด้ง มาเลยครับรับทุก skill
Has been defeated.
ลุย เราใส่สุดหยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้
Double kill.
<laughs> เอาแล้วไง มาแต่ cooldown ulti นานมากนะในช่วงแรกนะครับ เด็กต้ามาโรมมิ่งเนี่ยข้อดีก็คือของ roam มีลด cooldown ให้ในตัวนะครับเพราะฉะนั้น ulti มันก็จะเร็วกว่าตอนอยู่ offlane นะครับผม เฮ้ยลิงอยู่ด้านบนนะ แวนเราเวทบูนะครับ อีก20วินะผมจะมี ulti นะครับตอนนี้ผมยังบูมากไม่ได้นะครับผม รอเลี้ยวถอยรอเลี้ยวถอยเฮ้ยรอเลี้ยวเอารอเลี้ยวมันเอาให้ว่ะนี่เนี่ย อีก7วิมี ulti เพื่อนเอา วันเดอร์บูมเมน stun แล้ว เดี๋ยวบูมันน่าจะเกิดนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเวทแดงมาเนาะ เกิดไหมบูไม่เกิดทีนะครับ หรือว่าตูเลนเอาไปแล้ว ตูเลนน่าจะเอาไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นไปของโรมนะครับ
From now on, your life is my life.
ออกเป็นลูก ตาดีไหมหรือว่าเกาะ ลูกตาก่อนแล้วกันนะครับผม เผื่อลิงมันเก่ง <laughs> เพราะว่าลิงนี่คือถ้าเก่งก็คือเก่งเลยนะครับผม แต่เดี๋ยวต้องดูทีมงานว่าสู้ลิงไหวไหมนะครับ แต่ผม อยากเล่นสายเกราะมากกว่านะ
Just say the word and I'll be there.
ครับ เข้าได้นะ ถ้านายจะเอาเข้าได้นะผมแทงป้อมให้นะครับ คีบเข้าแล้วข้างล่างมาครับผมเปิดอันติ มาเดทาจิสับเราไม่เข้าครับผมเลือดเราเด้ง มาเรามีฮิวใส่สุดไปลูก ใส่สุด <laughs> เฮ้ยเอา ใส่สุดก็ไปเร็ว บูไปเลย ผมรับป้อมให้ นั่นแหละ ตอนนี้เราแอสซิไป6นะครับ buff แดงเกิด buff แดงเกิดเพื่อน ลิงตายแล้วเนาะ ผมว่าลิงไม่น่าจะเกิดนะเกมนี้ เดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนของโลเป็นของเกราะนะครับ ตูเลนอยู่ด้านบนโอเค เราไม่ได้ช่วยด้านล่างเลยเพื่อนๆ <laughs> ผมว่าผมต้องไปช่วยด้านล่างหน่อยนะครับออกเป็นของโลมเกาะแทนเนาะ เพื่อนเราเอาป้อมบนเราเอาเลยดีกว่านะครับ
Who needs friends?
เดี๋ยวเราค่อยลงไปช่วยล่างเรามีอันติ เพื่อนเข้าไหมเพื่อน เช็คก่อน คือท่าหนึ่งเนี่ยสามารถเอาเลื่อยเช็คหญ้าได้นะครับว่า มีใครอยู่ในหญ้าหรือเปล่านะโดยที่แบบเราไม่ต้องเห็นศัตรูเลยนะครับถ้าสมมุติว่ามีคนอยู่ในหญ้าตอนเรากดท่าหนึ่ง มันก็จะมีเลื่อยลงไปเลยนะครับผม นี่ผมแทงป้อมให้ไป โอเค เรียบร้อยครับได้ป้อมบนมาแล้ว เคลียร์ล่างให้เรียบร้อยนะครับแต่ผมว่าแต่ผมต้องไปเล่นกับแวนหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวอีกขาดอีก 1,000 โกผมจะได้ล็อกชิลนะครับแล้วผมจะออกมาสลับของกันเลย เอาดิผมเปิด ulti ไปแล้วว่ะเมื่อกี้ไม่น่าเปิดเลยครับ กดโล่ให้เพื่อนเอา โอ้โหเกือบแตกครับผม <laughs> แต่ฝั่งตรงข้ามเขาจ่าย skill ไปเยอะหมดแล้วนะ เมื่อกี้เรารับ skill ไปเยอะแล้วนะครับ น่าจะได้อยู่
Hold for so long.
เอาป้อมล่างดีกว่าเพื่อนมา คือแวนไม่ได้มากับเรานะครับ เดี๋ยวผมรอเอ้ยโอ้โหมีคนอยู่ในหญ้าครับผม แวนต้องมาล่างนะเนี่ย จะได้เอาป้อมง่ายๆนะครับ ผมจะมี เอาผมมี ulti สวยครับ ผมมีกดโล่อีก1วิ กด ulti แทงป้อมให้แล้วเอาเข้าสุดใส่สุดอย่าไปยอม เรียบร้อย คือเราไม่ได้ kill เลยนะครับผม เราแทงอย่างเดียวเลย แต่เอาจริงเด็กต้า skin นี้เนี่ยมันก็แทบจะไม่ต่างกับอีก skin หนึ่งเลยนะ skin น้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นสลับ item เนาะ ของ roam นะครับผมกับล็อก shield นะครับ แล้วผมก็จะมี ulti อีกคือผมมี3ชีวิตประมาณนั้นแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะออกเป็น เกาะเขียวเด้งเลือดเฮ้ยลิงมาครับลิงมา เอ้ารอเลี้ยวไปรับ ulti ให้อีกใจดีมาก คือเวลาเรากดสลับ item อย่างเงี้ยเนี่ยเราต้องกดซื้อของชิ้นส่วนย่อยๆเองนะครับผมเพราะว่าระบบมันจะไม่ขึ้นโชว์ให้เนาะ เพราะว่าเราเล่นแบบว่า กดซื้อล่วงหน้าเป็นของ roam แบบไม่กดนะครับผม เราต้องมากด item เองเอ้ย มาผมใส่สุดให้ผมใส่สุดกด ulti แล้วครับผมผมยังไม่ได้กดเกาะของ roam มาเดี๋ยวผมมี heal ด้วยเอาผมใส่สุดมาเดี๋ยวครับมีล็อก shield อีก นี่มาใส่สุดให้หมดแล้วเพื่อน เมื่อกี้ผมล็อกคนเดียวหมดเลยเอาดิ Wonder Woman ยังไง คือตอนนี้เนี่ยล็อก shield มันจะ cooldown น้อยกว่า item roam นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ก็ต้องบริหารนะว่าแบบว่าเราควรจะขึ้นล็อก shield ก่อนหรือว่าจะขึ้นเป็นของ roam ก่อนนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ cooldown ไม่เท่ากันนะเห็นไหมตอนนี้ล็อก shield ผม30วินะ
Your life
ผมก็จะต้องกดสลับ item ไปเรื่อยๆนะครับถือว่ายากนะต้องฝึกนะครับผมไม่ได้ต้องฝึกขนาดนั้นนะแต่แบบมันต้องหัดไปเรื่อยๆนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเพื่อนๆจะงงนะครับว่า ออกของ roam แล้วต้องมาสลับ item เป็นล็อก shield แล้วก็ต้องไปกดซื้อของย่อยเองอีกอะไรประมาณนี้ คือมันจะงงนะในช่วงแรกๆที่แบบเรายังไม่เคยทำนะครับ เนี่ยผมก็ต้องมานั่งเช็คราคานะว่า item มันราคากี่บาทนะครับผม มา อีก8วิเรามีกดโล่แบบของ roam นะครับล็อก shield ก็เสร็จแล้วนะเพราะว่าล็อก shield cooldown น้อยกว่าของ roam นะครับ เนี่ยต้องมากดซื้อเองนะครับผม มาเลยครับผมฮาจิ ลิเลียน่าไม่ค่อยเรา skill เราไม่ค่อยเข้านะครับ มาไปเล่นกับวอนเดอร์ดีกว่าวอนเดอร์เข้าสุดอีกแล้ว <laughs> มาเราเข้าสุดให้เปล่าเดี๋ยวรอทีมก่อนครับเดี๋ยวรอทีมก่อน เดี๋ยวเราเข้าสุดตรงกลางให้เพื่อน แป๊บนึงรอทีมงาน เราเข้ามาเข้าสุดให้เพื่อนผมเข้าสุดผมกด ulti ผมจะมี heal อีก7วิแต่ไม่เป็นไรมีของลมกดโล่สลับของ ล็อก shield ยังมีจ้ะแล้วก็มี heal อีก <laughs> เอาดิกระโดดสับไปหนึ่งที เมื่อกี้ผมวิ่งใส่สุดมาก ulti cooldown อีก17วินะครับตอนนี้ต้อง safe safe นะไม่งั้นเราตายได้นะครับ นี่แต่เพื่อนเรา ฝั่งตรงข้ามเขาจ่าย skill ไปเยอะแล้วเรียบร้อยครับตายหมดเลยนะ เรา assist ไป14นะครับผมตาย0นะครับฆ่า0ด้วย <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเกมนี้รับ damage ไปเท่าไหร่นะน่าจะรับไปเยอะอยู่นะครับผม คืออันนี้เนี่ยเป็นสูตรการเล่นเด็กต้าโลมมิ่งที่แบบตายยากมากๆนะครับผมก็คือมีทั้งกดโล่แบบของ roam มีล็อก shield นะครับมี ulti มี heal อีกทีหนึ่งนะก็มี4อย่างนะครับที่แบบ ทำให้เราโคตรอึดนะครับผม ได้10คะแนนเนาะ นี่รับ damage ไป 33% นะครับ 64,000 ก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าคนอื่นรับไปประมาณ 30,000 นะครับ เรารับไปก็เยอะอยู่นะครับผมอ่ะยังไงก็ การสลับของ roam ก็ยังเป็นเทคนิคดีๆที่แบบว่าเพื่อนๆควรจะหัดไว้นะครับยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ